พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดหนองคายทุกท่าน องค์การสหประชาชาติ กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยในฐานะที่เป็นประเทศสมาชิก ได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกับประชาคมโลก เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐ ได้บูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกมิติ ทั้งการสกัดกั้น การปราบปราม และการบำบัดรักษา จนสามารถจับกุมผู้ค้าและยึดยาเสพติดได้เป็นจำนวนมาก รวมทั้งรณรงค์ป้องกันให้เด็ก เยาวชน และประชาชนทุกภาคส่วน ปฏิเสธยาเสพติด เพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายคือสังคมปลอดภัยจากยาเสพติด ผมขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย และเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทุกท่าน ที่ได้ทำงานอย่างทุ่มเท เพื่อให้ปัญหายาเสพติดหมดไป ซึ่งการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะประสบความสำเร็จได้ ประชาชนในหมู่บ้านชุมชนถือเป็นกำลังสำคัญ จึงเน้นการมีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันคนหน้าใหม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด รวมทั้งให้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนลดลง โดยใช้กลไกการขับเคลื่อนในพื้นที่ทุกระดับ ตั้งแต่จังหวัด อำเภอ ตำบล หมู่บ้านและชุมชน ภายใต้แนวคิด Safe Zone No New Face พื้นที่ปลอดภัย ไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด เพื่อให้สังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2563 นี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องชาวจังหวัดหนองคายทุกท่าน ประสบความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน ชุมชน และประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าสืบไป สวัสดีครับ